บรรยากาศป่ายาง หาผึ้งป่ายางครับวันนี้ ดอกยางกำลังบาน เข้าป่ายาง ช่วงนี้เขาปิดหน้ายางกันหมดแล้วครับ ผึ้งน่าจะลงแล้วแหละ
ป่าปามใหญ่มันก็มีเบิดมันก็มีอยู่ในป่าปามใหญ่
ครับผม โอ้น รังผึ้ง แต่ไม่เอาครับผม นี่ครับปลายนิ้วผมนี่ ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาครับ ตามคอนเก่าครับผม หลังทรงงามอยู่ครับ นะครับ พอได้อยู่ ดำปืด ย้อนแสงหน่อยเพื่อน เช็คน้ำด้วยครับโซนนี้ไม่ได้มานาน ไปครับผมทำครบลุยเลยครับ ไปครับครบเสร็จแล้วเล็กๆน่าจะนางฟ้าครับผม เดี๋ยวจุดครบก่อน นู่นครับอยู่ข้างบน ครบมันจะติดไหมเนี่ย ครับครบไม่ค่อยติด นางฟ้าครับผม นางฟ้านางฟ้า นางฟ้า แต่น้ำเป็นไงไม่รู้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มาครับขึ้น โอ้ ขึ้นก่อนก่อนครับ ผมก็ไม่ค่อยติดครับ เนี่ย แต่งกิ่งก่อน เพื่อน้ำไม่มีครับผม ขอครับผมตัวอ่อน ปะดูน้ำหน่อยมีไหม ไม่มีเพื่อน มีนิดเดียว มีนิดเดียว พรุ่งนี้ใส่น้ำก่อน เยอะนะ เปลี่ยนตามที่นะครับ เรือเหลือเกิน ไปก่อนครับ ลอง ไปได้โลกว่าเลย ก็โล นี่ ไปกันเพื่อนลง หลังแรกครับผมประเดิม ครับผม ลงมาก็ดับครบดับไฟเรียบร้อยครับผม โมโหครบทำไมไม่ค่อยติดไฟ ไม่โดนต่อยครับ ครบไม่ติดไฟจุดแล้วจุดอีก ฟางครับผมพอดีดึงฟางได้แถวนั้นแหละเอามาพัน พอดีเพิ่งไม่ดูดด้วยครับ งงๆอยู่ทำไมครบไม่ค่อยอยากติด ดับตั้งแต่อยู่บนต้นแล้วครับครบ ไปครับผมเสร็จแล้วก็ไปต่อกันเลยครับ ครับผม ไม่หิวไม่หิว ไม่หิวครับดูต้นปาล์มอย่างสูงเลยครับ โอ้
ผึ้งกินไม่ได้ผึ้งถึงตายเบื่อ
<laughs> ดูครับ ดูหลังเล็กๆไม่เล็กหรอกงามอยู่ พอพองามแหละ นะครับ แต่ไม่เอาครับผมไปปล่อย
เอาไม่ได้
ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาเอาอีหลีพี่น้องบางต้นปาล์มขึ้น มันผุครับ ไม่อยากตี
แต่ว่ามันไม่ลูกเขาโตเลย
ไม่อยากตีทอยต้นปาล์มเขา ไปครับผม นี่ครับ หาสองรัง เจอสองรังได้รังเดียวครับผมขาวสวยๆเลย โลกว่าๆครับ ก็มีมารังหนึ่ง สองรังแล้วครับมีรังหนึ่งเคี้ยวไปแล้ว นี่น้ำไม่ค่อยดีครับผมมี โซนนี้น้ำไม่ค่อยดีครับ น้ำไม่มีเลยแหละ น่าจะโลกว่าๆอยู่ครับเนี่ยสวยๆมีอีกรังหนึ่ง มีมก็ไม่ค่อยมีน้ำครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ